สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาชมเหรียญหล่อโบราณ หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับ สร้างปี 2460 นะครับ เหรียญนี้เขาเรียกกันว่าเหรียญอรุณเทพบุตรนะครับ เหรียญอรุณเทพบุตรของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ลักษณะ เหรียญก็จะคือเป็นเหรียญหล่อโบราณรูปไข่เห็นไหมครับรูปไข่หล่อหูในตัว หล่อหูในตัว ด้านหน้าเป็นพระพุทธนั่ง ซ้ายขวาเป็นเทวดาถือหางนกยูงเห็นไหมฮะเนี่ยคือหางนกยูง เทวดาสององค์เห็นไหมฮะ นั่งอยู่บนโบ โบนี่จะไม่มีอักขระเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นด้านหลังจะเรียบครับ ด้านหลังเรียบ แล้วก็ เหรียญนี้สร้างปี 2460 นะครับเนื้อทองผสม แก่ทองเหลือง เหรียญนี้จะ ออกสีเหลืองนะครับ ออกเหลืองๆเลย มาดูผิวพระกันนะครับ ผิวพระลักษณะเหรียญหล่อโบราณ การขึ้นหุ่นเทียน เห็นไหมฮะผิวพระเนี่ย จะเป็นหลุมจะเป็นจุดดำๆเห็นไหมครับ ตามผิวเหรียญเนี่ย จะมีสีดำๆดำๆตามจุดตาม ร่องลึกเห็นไหมฮะเนี่ยจะดำเพราะว่าการหล่อโบราณสมัยก่อนเนี่ย ดินเขาผสมกับพวกแกบ แล้วก็น้ำผึ้งใช่ไหมฮะ เวลาแกบโดนไฟก็คือจะดำเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะ พิจารณาเหรียญหล่อโบราณได้เป็นอย่างดีเลยครับ ว่าใน เหรียญเนี่ยจะต้องมีจุด ดำๆของการโดน แกบโดนเผาไหม้อะไรเงี้ยครับนะฮะจะดำตามจุดตามซอกเหรียญเนี่ยพลิกหูเหรียญเห็นไหม พลิกด้านข้างองค์พระจะเนี่ยดำๆตามพื้นผิวเนี่ย จะดำธรรมชาตินะครับจะเข้าไปในอยู่ใน เนื้อพระครับ จะไม่ได้แบบลอยขึ้นมาเห็นไหมฮะ หล่อในตัว หล่อหูในตัวเห็นไหมฮะ หูจะเป็นแบบนี้นะครับหูเจาะจะเป็นแบบนี้เลย ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับ ตะไบเก็บข้าง ตะไบเก็บ รอบเหรียญ เนี่ยฮะตะไบต้องเป็นเบอร์นี้นะครับถ้าเป็นเบอร์อื่นนี่ เรียบร้อยครับ เห็นไหมฮะตะไบเก็บ ตะไบรอบเหรียญ ตะไบเบอร์นี้นะครับตะไบในแนวเดียวกันไม่ตะไบ ขึ้นลงขึ้นลงตะไบไปในทางเดียวกัน ด้านหลังเรียบเห็นไหมครับ ไม่มีปิ้นตะไบเก็บหมด ด้านหลังมีตะไบนิดหน่อยลบคม เห็นไหมฮะ เหรียญหล่อโบราณเนี่ยเวลาเจอ จุดที่ไม่เรียบแต่ตึง ไม่เรียบต้องตึงไม่ย่นเห็นไหมฮะ จะมีเนื้อเกินบ้างเนื้อขาดบ้างอันนี้โห พิจารณาง่ายเลยครับ เหรียญนี้เหรียญหลัก ของจังหวัดแม่กลองนะครับ ใครมีสวยๆผมรับเช่านะครับสตาร์ทให้สวยๆแบบนี้สตาร์ทให้ 200,000 300,000 นี่สบายเลยครับเอามาได้เลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ